ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเพื่อสร้างคุณค่าพัฒนาสังคมไทยกับรายการสำนึกของสังคมโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสำนึกของสังคมค่ะ ทาง Chula Radio Plus FM 101.5 MHz นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ 10 น.ถึง 10:30 น.โดยประมาณนะคะ อยู่กับดิฉันอรดาสุคนธสิทธิ์ค่ะ ที่มาพูดคุยบอกเล่าอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ นำเรื่องราวของสิทธิมนุษยชนในแง่มุมในด้านต่างๆ ที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังค่ะ ในช่วงของสำนึกของสังคมนะคะ ที่ มีวิทยากร หลากหลายท่านนะคะ มาร่วมแบ่งปันกับเราค่ะ แล้วก็เช่นเคยค่ะนะคะ วันนี้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ผลกระทบ จากสถานการณ์โควิดที่ ไปกระทบกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนในแง่มุมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงการ รับบริการ ในการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการเข้าถึงการศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่และอีกในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในรายการวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการพูดคุยเรื่องของสิทธิมนุษยชนในด้านต่างๆที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กันค่ะ
สำนึกของสังคมโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
วันนี้จะชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของผลกระทบ ในการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งมีผลกระทบกับ สิทธิมนุษยชนของเราทุกคนนะคะ ในแง่มุมในด้านต่างๆ มันจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันกับดร.ฐิติพล ภักดีวานิชค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาค ซึ่งตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และยังเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะก่อนอื่นเลยต้องขอ ความรู้ขอคำแนะนำจากอาจารย์นิดหนึ่งนะคะ เพื่อจะทำความรู้จักกับศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคซึ่งตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ศูนย์นี้ตั้งขึ้นแล้วก็ดำเนินการในบทบาทหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ สวัสดีครับ จริงๆ ศูนย์นี้ที่ตั้งขึ้นมันไม่ได้เป็นศูนย์แรก ซึ่งตอนนี้ที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้มีศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาค 12 แห่งด้วยกันทั่วประเทศนะครับ ในหลักการเบื้องต้นเองเนี่ย ก็คือจริงๆเพื่อให้มีการกระจายการทำงานแล้วก็ให้มีการสื่อสารระหว่างประชาชนกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าเราลองนึกภาพ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่อยู่เพียงแค่กรุงเทพซึ่งมันก็อาจจะทำให้ประชาชนที่อยู่ในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสะดวกที่มี สำหรับบางคนที่มีข้อกังวลเรื่องสิทธิ ต่างๆของตนเองหรือต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่มีศูนย์ ต่างๆอยู่ในประจำในหลายๆจังหวัดในประเทศณตอนนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลเบื้องต้นแล้วก็ในการที่จะได้เข้าถึงพื้นที่ในการที่จะ เพื่อที่จะให้คณะกรรมการเองได้ทำงานคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประชาชนได้มากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ แล้วแต่จริงๆอันเนี้ยมันก็จะมี ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนิดนึงว่าบางคนเข้าใจว่าศูนย์เหล่านี้เป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆ ซึ่งอันนั้นการรับเรื่องร้องเรียนด้านสิทธิมันก็จะเป็นปัญหาเป็น อันหนึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่ศูนย์ต่างๆทำซึ่งเราในมหาวิทยาลัยอุบลเองอุบลราชธานีเองก็จะทำหน้าที่นี้ด้วยในการรับเรื่องร้องเรียนประสานงานอย่างเช่นถ้าคนในพื้นที่ในใกล้เคียงมหาวิทยาลัยหรือในจังหวัดใกล้เคียงเองมีประเด็นเรื่องการถูกละเมิดสิทธิ์ก็สามารถที่จะส่งเรื่องหรือติดต่อมายังที่ศูนย์ได้เพื่อที่เราจะได้ส่งเรื่องต่อไปที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่กรุงเทพซึ่งในเบื้องต้นเองหากมีเรื่องร้องเรียนประเด็นสิทธิเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเองเนี่ยในส่วนของศูนย์เองเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานและทำงานร่วมกับ ของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิที่กรุงเทพ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีหน้าที่คอย เก็บข้อมูลเบื้องต้นหรืออย่างตอนนี้เองเขาก็มีหน้าที่ในการอย่างเช่นสรุปสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับโควิดอะไรต่างๆที่เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลและตอนนี้เรากำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ อย่างเช่นพวก คนไร้รัฐหรือคนพิการเพื่อที่จะรวบรวมเป็นฐานข้อมูลในการที่ทำงานด้านการคุ้มครองและป้องกันสิทธิมนุษยชนของคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ฮะ แล้วแต่อย่างที่ผมได้เรียนไปก็คืออย่างคนไม่จะเข้าใจผิดว่าเป็นแค่รับเรื่องร้องเรียน แต่จริงๆสิ่งสำคัญที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนต้องการเองเนี่ยก็คือสร้างความตระหนักความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วย
ค่ะ
เพราะหลายปัญหาอันนึงของประเทศไทยเองที่ในส่วนตัวผมเองที่ทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็พื้นที่อีสานเองเนี่ยเราก็เห็นบางครั้งคนไม่ทราบว่านั่นคือจริงๆคือสิทธิของเขาที่เขาสามารถที่จะ ต้องได้รับการคุ้มครองจากรัฐบางครั้งคนอาจจะถูกละเมิดสิทธิโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเองหรือโดย
อืม
กลุ่มธุรกิจหรืออะไรต่างๆอย่างเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วเองเนี่ยรัฐบาลเองก็ได้ ส่งเสริมนโยบายด้านธุรกิจและสิทธิมนุษยชนซึ่งอันนั้นก็สอดคล้องกับหลักการขององค์การสหประชาชาติที่พยายามให้ประเทศไทยส่งเสริมเรื่องนี้แล้วก็เพราะอย่างเช่นถ้าเราดูเรื่อง ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนมันมีประเด็นอะไรบ้างอย่างเช่นในพื้นที่อีสานนะครับอย่างเราก็เคยจัด เวทีเพื่อที่จะรับฟังปัญหาของประชาชนอย่างเช่น ถ้าเราดูการลงทุนต่างๆเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้ว่าการลงทุนของอุตสาหกรรมธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาเบื้องต้นอย่างเช่นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นน้ำเสียหรืออากาศเสียเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอันเนี้ยมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่ต้องได้รับการคุ้มครองจากการลงทุนของธุรกิจที่จะต้องไม่ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านซึ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราก็สร้างความตระหนักความเข้าใจแล้วในมิติอื่นๆเองที่ทาง คณะกรรมการสิทธิเองก็มองว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือการที่ ให้คนเข้าใจถึงเรื่องสิทธิและหน้าที่ด้วย เพราะอย่างถ้าเราดูที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องสิทธิค่อนข้างที่จะเยอะแต่บางคน
ค่ะ
มองถึงเพียงแค่สิทธิแต่จริงๆเมื่อเราพูดถึงสิทธิของเราเราก็มีหน้าที่ต่อสังคมด้วย ซึ่งเราจะทำอย่างไรให้คนเข้าใจว่าการที่เราต้องป้องกันรักษาสิทธิของเราเนี่ยเราก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยซึ่งเราก็มีหน้าที่ทางสังคมในการที่จะ
อืม
ปกป้องสิทธิของคนอื่นด้วยในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทำให้คนออกมาเรียกร้องสิทธิ์คืออย่างหลายคนที่พอเราตั้งศูนย์ที่นี่บางคนก็มองว่า อาจจะทำให้เกิดการ อย่างเช่นการ การประท้วงมากขึ้นหรือเปล่าซึ่งเราก็ต้องอธิบายว่า
อื ม
เราไม่ใช่พูดแค่เรื่องสิทธิ์แต่เราพูดถึงเรื่องหน้าที่ด้วยว่าคนเราทุกคนนะเราอยู่ในสังคมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจว่าเรามีหน้าที่อย่างไรความรับผิดชอบอย่างไรสิทธิของเรามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันเรามันไม่ใช่ว่าสิทธิเรามีเมื่อเราพูดถึงสิทธิเราจะทำอะไรก็ได้ซึ่งอันนั้นก็ไม่ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นงานสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทาง
ค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต้องการให้ศูนย์ต่างๆช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อที่จะทำให้การ ส่งเสริมและป้องกันสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งอันเนี้ยหน้าที่โดยคร่าวๆของเราก็จะอยู่ภายใต้กรอบการทำงานเหล่านี้แต่อีกประเด็นหนึ่งที่จะลืมพูดก็คือ
ค่ะ
การทำงานด้านการวิจัยแล้วก็บริการวิชาการซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับอันนี้ผมอาจจะต้องเรียนอย่างนี้คือเพราะว่าอย่างมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเองเนี่ยก็คือมี
อืม
ความมุ่งมั่นที่จะเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชน แล้วการเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนอันนี้หมายความว่าอย่างไรก็คือการที่ทำงานเพื่อที่จะ ช่วยเหลือ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อจะร่วมกันแก้ปัญหาในเชิงพื้นที่ในทางด้านงานวิจัยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นศูนย์ของเราเองเนี่ยก็เน้นในการทำงานวิจัยแล้วก็บริการวิชาการในเรื่องเกี่ยวกับที่มิติที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน ในด้านต่างๆอย่างเช่นปัญหาที่เราเจอในเบื้องต้นจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะตั้งศูนย์อาจารย์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็ของคณะรัฐศาสตร์เอง ก็ได้ทำงานด้านนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเช่นที่คณะเราก็มี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทราเองที่เป็นคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับคนไร้รัฐอะไรค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งปัญหาคนไร้รัฐมันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราพบมากในจังหวัดอุบลด้วยที่เป็นจังหวัดชายแดนแล้วก็อย่างถ้าเรามองในแง่ประวัติศาสตร์ช่วงสงครามเวียดนามเองที่มีการอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาของคนลาวคนอะไรต่างๆแล้วคนเหล่านี้จำนวนหนึ่งเองที่อยู่ประเทศไทยมานานและมีลูกมีหลาน
อืม
แล้วยังไม่ได้รับสิทธิในความเป็นพลเมืองซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเขาเหมือนกันในการเข้าถึงสวัสดิการอะไรต่างๆอย่างเช่นเราไปเจอ
อืม
กรณีหนึ่งที่เขาก็มาอยู่ในประเทศไทยจนถึงระยะเวลาที่สามารถที่จะสมัครเพื่อที่จะ เปลี่ยนสัญชาติได้แล้วแต่ว่า
อื
บังเอิญมันก็มี ข้อผิดพลาดในเรื่องเอกสารเล็กๆน้อยๆอะครับแล้วจนทำให้เขาก็ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ได้สิทธิ์สมัครเป็นพลเมืองไทยได้คราวนี้ผลกระทบยังไงบ้างบางคนพอเราพูดถึงประเด็นนี้บางคนก็ ไม่เข้าใจว่ามันจะ ทำให้เกิดปัญหาอะไรกับชีวิตเขาใช่ไหมซึ่ง
อืมค่ะ
พอสิ่งที่เราไปเจออย่างเช่นพอคือกลุ่มคนที่เป็นคนรายรับโดยมากก็คือจะเป็นกลุ่มที่รายได้ต่ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำเนี่ยโอกาสที่จะมีเงินที่จะไปใช้ในการรักษาพยาบาลเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยาก แล้วมีเคสหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ผมมองว่ามันค่อนข้างสะเทือนใจมากๆก็คือว่า ไม่มีเงินแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงการบัตรทองหรือโครงการ30 บาทนั้นได้เนี่ย
อ๋อค่ะ
จนทำให้เขาสุดท้ายเนี่ยคนนี้เขาก็เสียชีวิต เพราะว่า
อืม
คือไม่สามารถจะเข้าถึงการรักษาได้ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นมิติอีกมิติหนึ่งของเรื่องสิทธิมนุษยชนที่เราพยายามขับเคลื่อนและมองความเชื่อมโยงระหว่าง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยกับ ชุมชนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น
อืม ค่ะ
ภาพคร่าวๆ ของหน้าที่ของศูนย์
อืมค่ะก็มีขอบเขตการทำงานที่ครอบคลุมในเรื่องสิทธิทั้งหมดเลยทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจสร้างความตระหนักรู้ต่างๆด้วยแล้วในส่วนที่ ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
พี่น้องใน พื้นที่ตรงนั้นหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าจากการศึกษาของทางศูนย์เนี่ยค่ะได้รับผลกระทบในด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างไรบ้างคะ
จริงๆผลกระทบมันมีในหลายๆมิติแล้วเมื่อพูดถึงประเด็นนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองเราเพิ่งจัดเสวนาออนไลน์ไปเรื่องของโควิดและผลกระทบจากโควิดในเพื่อเรียนรู้กรณีศึกษาจากประเทศต่างๆที่อยู่ใน
อืม ค่ะ
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเราก็จะมีซึ่งในตอนนั้นเองเราก็มีผู้
อื ม
เข้าร่วมให้ความรู้จากประเทศมาเลเซียประเทศฟิลิปปินส์ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าในต่างประเทศเองในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ก็มีปัญหาคล้ายๆกันอย่างเช่นสิ่งที่เขาพูดอย่างในมาเลเซียหรือในอินโดนีเซียมาเลเซียเองก็พูดถึงการที่รัฐเข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วมันแต่ว่ามันก็มีปัญหายังไงอย่างเช่นการเข้าถึงหรือพวกขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่มันก็เป็นปัญหาหรือบางครั้งการที่
ค่ะ
รัฐบาล ออกกฎหมายมาเพื่อที่จะควบคุมโดยบอกว่าควบคุมสถานการณ์โควิดแต่มันก็ไปละเมิดสิทธิในการแสดงออกของซึ่งความคิดเห็นหรือการแสดงออกในด้านต่างๆของประชาชนยังไงซึ่งอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมที่เราเห็น
อืม
ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่คราวนี้เมื่อเรามาพูดถึง
อืมค่ะ
ในจังหวัดอุบลราชธานีสิ่งที่จริงๆเราก็ได้ลงพื้นที่ ในเบื้องต้นนะครับในช่วงนี้แต่ด้วยข้อจำกัดที่ เราก็คงต้องระวังค่อนข้างที่จะเยอะกับการแพร่เชื้อไป แต่สิ่งที่เราเห็นมันก็
ค่ะ อืม
ทำให้เราเห็นว่าการระบาดในระลอกนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ารัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาก็คือการอย่างเช่นการที่ให้ มองว่าการที่ให้คนป่วย กลับมารักษาตัวที่บ้านในต่างจังหวัดเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะช่วยซึ่งในเบื้องต้นผมว่าโอเคมันอาจจะช่วยในส่วนของ
อืม
กรุงเทพที่มันก็มีปัญหา
ค่ะ
แต่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ารัฐบาลน่าจะต้องพิจารณาก็คือว่า ศักยภาพของโรงพยาบาลในต่างจังหวัดเนี่ย ก็ไม่เพียงพอสำหรับประชาชนอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องพูดถึงโควิดนะครับเพราะจริงๆถ้าเรามองโรงพยาบาลอย่างที่
อืม ค่ะ
ในอุบลราชธานีเองเนี่ย ผู้ป่วยญาติเองบางทีก็ต้องมานอนอยู่ข้างนอกซึ่งศักยภาพมันก็มีน้อยอยู่แล้วซึ่งอันนี้ผมว่าสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาให้รอบขึ้นให้รอบคอบมากขึ้นในการจัดการ
อืม ค่ะ
<coughs> แล้วคราวนี้ถ้าเรามามองถึงกลุ่มคนเองเนี่ย มันก็กลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบทั้งด้านสุขภาพ แล้วก็ด้านเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งภาคอีสานเองเราก็มีประชากรที่มีรายได้ต่ำค่อนข้างที่จะเยอะ แล้ว
ค่ะ
คราวนี้การ ล็อกดาวน์การให้กิจการต่างๆยุติการทำงานมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะต้องส่งผลกระทบกับกลุ่มคนเหล่านี้แน่ๆซึ่ง
อืม
รายได้ก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะคราวนี้ยิ่งเมื่อไม่มีงานทำอย่างเช่นในพื้นที่ชนบทเอง
ค่ะ
ส่วนมากก็พึ่งพารายได้จากลูกหลานที่ทำงานในโรงงานในกรุงเทพ
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้มันก็มีการเคลื่อนย้ายกลับมาค่อนข้างที่จะเยอะอย่างกลุ่มคนที่ทำงานในภาคบริการอย่างเช่นพวกโรงแรมธุรกิจการท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็เมื่อไม่มีงานทำก็กลับมาอยู่ในพื้นที่
อืม
ซึ่งผลกระทบทางเศรษฐกิจเหล่านี้เองเนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มคน ที่อยู่ในที่กลุ่มรายได้ได้น้อยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะเยอะที่รัฐบาลอาจจะต้อง พิจารณาในเรื่องของการ จัดสรรงบประมาณที่ผมมองว่า จริงๆงบประมาณที่ไม่จำเป็นหลายๆส่วนเองเนี่ยมันก็มีอยู่ที่รัฐบาลน่าจะต้องชะลออย่างเช่นเรื่องของ ด้านความมั่นคงเองเนี่ยณตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในสภาวะสงครามมันก็น่าจะเป็นไปได้ที่ควรจะลดงบประมาณด้านความมั่นคง
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะมาช่วยประชาชนเพราะจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงความมั่นคงนโยบายหลักของรัฐบาลเอง
อืม
ก็คือพยายามที่ตอนนี้เองรัฐบาลก็มีนโยบายในการที่จะดำเนินการตามกรอบ SDG ขององค์การสหประชาชาติก็คือการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน แล้วอย่างการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกรอบขององค์การสหประชาชาติเนี่ย
อืม
มันก็ครอบคลุมไปถึงความมั่นคงมนุษย์ความมั่นคงด้านมนุษย์หรือความมั่นคง
ค่ะ
ความเข้มแข็งของชุมชนสังคมซึ่งอันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการมีสุขภาวะที่ดีของประชาชนเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่รัฐบาลต้องพิจารณา เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราดูจากกรณีในหลายๆประเทศเองก็
อืม
เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วย เหลือประชาชนหรืออย่าง จริงๆอย่างนโยบายของอังกฤษที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีมันก็จะและทำให้คนเห็นว่าจ่ายภาษีไปมันก็คุ้มเพราะว่าอังกฤษเนี่ยธุรกิจก็อย่างพวกร้านอาหารอะไรเองเนี่ยก็จะเก็บภาษีค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
แล้วในช่วงโควิดเนี่ย
อืม
หลายที่ผมได้ลองคุยกับคนไทยที่ประกอบธุรกิจที่นั่นดูเขาก็พูดถึงว่า ภายใต้วิกฤตเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาเคยบ่นเยอะมากว่าต้องเสียภาษีเยอะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าภาษีที่เสียไปก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายอย่างเช่น
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของค่าจ้าง แรงงานครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องเลิกจ้างแรงงาน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีนโยบายอย่างเช่นให้สิทธิในการกู้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ
อืม
แล้วเพราะอย่างถ้าเราดูธุรกิจร้านอาหารไทยเองก็จะมีพวกลูกจ้างที่จ้างจากเมืองไทยค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมในประเทศอังกฤษ
อืม ค่ะ
และคราวนี้เขาบอกเขาไม่ต้องเลิกจ้างคนเหล่านี้เพราะว่า รัฐบาลอังกฤษเองก็จ่ายค่าจ้างให้ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจพยุงตัวได้ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันก็ดีในแง่ที่ว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ต้องจ่ายทั้งหมดการจ้างงานก็เกิดขึ้นซึ่งมันไม่
อืม
ผมต้องอธิแจงนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ร้านอาหารไทยอันนี้พูดถึงร้านอาหารทั่วไปนะครับเพียงแค่ยกตัวอย่างว่าร้านอาหารไทยเพราะเป็นธุรกิจที่ผมได้ลองไปคุยมา
อื มค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เอง
อืม ค่ะ
ถ้ารัฐสนับสนุนพวกธุรกิจต่างๆให้ดำเนินไปได้มันก็ทำให้การจ้างงาน ยังคงอยู่เมื่อการจ้างงานคงอยู่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นภาระหนักสำหรับรัฐแล้วจริงๆ คนณปัจจุบันไม่ได้มี คนไม่ได้รู้สึกว่าสบายที่จะมานั่งรอเงินฟรี หลายคนอยากทำงานอยากมีงานทำโดยเฉพาะนักศึกษาที่จบใหม่ที่เราเห็นว่ามันก็เป็นสิ่งที่
อื ม
เป็นกังวลสำหรับมหาวิทยาลัยเองด้วยว่า
ค่ะ
นักศึกษาที่จบไปโอกาสในการมีงานทำมันก็มีค่อนข้างที่จะน้อยเพราะฉะนั้นการ ช่วยส่งเสริมให้มีการจ้างงานในระบบแล้วการอย่างน้อยมันก็ทำให้การผลิต ในระบบเองมันก็ดำเนินไปได้ซึ่งผมมองว่าอันนี้มันอาจจะดีกว่าเพียงแค่ ให้เงินช่วยเหลือคนเพียงอย่างเดียวนะเพราะถ้าให้เงินช่วยเหลืออย่างเดียวมันก็คนก็นั่งรับเงินอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มีกิจกรรมทางธุรกิจทางเศรษฐกิจที่มันขยายผลต่อในระยะยาว
อืมค่ะก็จริงๆประเด็นนี้แหมเป็นประเด็นที่น่าห่วงใยจริงๆเพราะว่า ตั้งแต่โควิดครอบคลุมมานี่ก็ร่วม2ปีแล้วน้องๆนักศึกษาจบออกมาแล้วเป็นประเด็นที่เป็นความห่วงใยทั้งในสังคมในครอบครัวโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผลิตบุคลากรเหล่านี้ออกมาแต่ว่าเราขยับเขยื้อนเรื่องของการทำงานไม่ได้นะคะก็ชัดเจนทีเดียวค่ะอาจารย์ในแง่มุมนี้แหมเชื่อว่า
ใช่ฮะ
รายละเอียดในเรื่องของการศึกษาวิจัยที่ทำมาเนี่ยค่ะน่าจะมีรายละเอียดอะไรอีกหลายมุมหลายด้านที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 แบบนี้เสียดายจริงๆค่ะอาจารย์หมดเวลาของรายการวันนี้แล้วนะคะมีโอกาสจะได้เรียนเชิญอาจารย์มาร่วมพูดคุยนะคะถึงผลการวิจัยถึงผลการสำรวจต่างๆที่ได้ทำไปในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด
ครับ
-19 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราและ เราสองคนนะคะทั้ง ดร.ฐิติพล ภักดีวานิชนะคะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะรวมถึงดิฉันอรดาสุคนธสิทธิ์และทีมงานคงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าในสำนึกของสังคมทาง Chula Radio Plus FM 101.5 แห่งนี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สิทธิมนุษยชนหมายถึง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรอง หรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ หรือสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ประเทศไทยต้องปฏิบัติตาม หากเห็นการละเมิด หรือถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน โปรดแจ้งการละเมิดสิทธิได้ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โทรศัพท์สายด่วน 1377 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาราชการ
ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเพื่อสร้างคุณค่าพัฒนาสังคมไทยกับรายการสำนึกของสังคมโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ